สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันอีกครั้งกับ ซี เอส อาร์ Shifter Thailand คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆของ patch สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ล่าสุดเว็บไซต์ของ Zynga ได้เปิดเผยอัปเดตใหม่ของเกม ซี เอส อาร์ Racing ทู ซึ่งเป็น patch สองจุดหนึ่งเจ็ด ออกมาคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันเลยนะครับ ซี เอส อาร์ Racing ทู มีเว็บไซต์ของตัวเองอย่างเป็นทางการแล้ว คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปดูได้เลย โดย search หาคำว่า ซี เอส อาร์ dash หรือ ซี เอส อาร์ ขีด racing ทู ดอท คอม ต่อมาอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่ามันมีการอัปเดตใหม่ที่เรียกว่า Elite Tuner Car มันก็จะมีรถที่เราสามารถปรับแต่งใหม่ได้เพิ่มมากกว่า Elite Custom โดย Elite Tuner จะปลดล็อกเมื่อเรามี rank สามสิบ ขึ้นไป ผมคาดว่าคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะมี rank เกินอยู่แล้วนะครับ คือพอเกมอัปเดตมาเนี่ยเราก็สามารถเล่นได้เลย เขาบอกว่ามันจะมีรายการแข่ง Elite Trial ด้วย และ Elite Trial จะเป็นรายการแข่งทุกวันนะครับ เป็น Daily Trial เลย มาคู่กับ Trial อื่นๆ ที่มันแจกทองบ้าง แจกเงินบ้าง แจก Fusion Pass Stage หก บ้าง detail ของการ Edit Elite Tuner Car เราสามารถ Edit ได้ลึกกว่า อย่างที่เขาบอกว่ามันสามารถแต่ง Body Kit ได้ เปลี่ยน wing หลังได้ เราสามารถเปลี่ยนยางได้ ก็จะเปลี่ยนเป็น Hankook Michelin ตรงแก้มยางมันจะเห็นเป็นโลโก้ชัดเจนมากขึ้น สามารถเปลี่ยนล้อได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยน Full Body Wrap คือลาย livery รอบคันครับ เต็มคันสามารถเปลี่ยนได้เลย แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมาย ใส่ Fusion Part เข้าไปเพิ่มได้ มี Milestone ด้วยเช่นกันก็คือเพิ่มดาวของตัวรถ และยังมีแคมเปญใหม่นะครับ ที่เขาเรียกว่า Tashimi X Tashimi X ผมคาดว่าจะเป็นรายการแข่งคล้ายๆกับพวกรายการ Legend ที่มันมีรถ หนึ่ง คัน สอง คัน สาม คัน สี่ คัน ห้า คัน login เข้าไปนะครับ เหมือนกันนั่นแหละ แต่มันเป็นรายการของ Elite Tuner Car คือเขาคงจะให้เราเอาพวกรถ Elite Tuner ลงไปวิ่งนั่นเอง โดย Elite Tuner Car ที่เปิดมาแล้ว สาม คันที่จะเล่นในโหมดนี้ได้นะครับ มีอยู่ สาม คัน นั่นก็คือ Toyota จี อาร์ Supra คันนี้จริงๆในเกมเนี่ย เริ่มต้นมันเป็น tier สาม แต่ถ้าเป็น จี อาร์ Supra ของ Elite Tuner มันจะเป็น tier ห้า สองพันสิบเจ็ด Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า อาร์ สามสิบห้า ปี สองพันสิบเจ็ด เดิมทีจะเป็นรถ tier สี่ แต่พอเป็นรถที่อยู่ใน Elite Tuner มันจะเป็น tier ห้า และคันสุดท้ายเช่นกันครับ Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ คันนี้เดิมๆในเกมไม่มีนะครับ มันจะมีเฉพาะรถที่เป็นของ Fast and Furious ซึ่งเป็น tier ห้า แล้วก็เช่นกันว่าใน Elite Tuner Car อาร์ สามสิบสี่ ก็เป็น tier ห้า ด้วย ถ้าเป็น Elite Custom ธรรมดานะครับ เวลาเราอัปเกรดรถไปเรื่อย บางคันก็จะไปหยุดอยู่ที่ สาม ดาว บางคันก็ไปหยุดที่ สี่ ดาว บางคันก็ไปหยุดที่ ห้า ดาว แต่ จี อาร์ Supra อาร์ สามสิบห้า อาร์ สามสิบสี่ ของ Elite Tuner Car มันสามารถอัปเกรดจนเป็น ห้า ดาวม่วงได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือ Super Car Science Bugatti จากการคาดการณ์ของยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ เขามองว่ารายการนี้มันคงจะมีความคล้ายคลึงและใกล้เคียงกับของ Koenigsegg แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าให้เอารถคันไหนลงไปเล่นบ้าง โดยพื้นฐานมันก็จะมี Veyron มี Chiron มี Centodieci มี Lavantunva แล้วก็ Divo มันก็จะมีอยู่ ห้า คัน และแน่นอนว่าถ้ามันเหมือนกับ Supercar Seven Koenigsegg เลยนะครับ ไอ้ Bugatti คันเนี้ยรุ่นคันใหม่เนี่ยที่ชื่อว่า Bugatti Bolide เนี่ยมันจะเป็นรางวัลในสนามที่ประมาณ หกสิบเก้า แล้วก็ให้ล็อกเป็นคันที่ หก และ Bugatti Divo ปกติจะต้องจ่ายตังค์ซื้อเพราะเป็นดาวม่วงอย่างเดียวนะครับ ผมแอบเห็นว่ามันมีดาวเหลืองด้วย นั่นหมายความว่ามันอาจจะเป็นรางวัล showdown คล้ายๆกับ Koenigsegg Gemera แต่ถ้าเขาไม่ได้บังคับว่าจะต้องล็อกคันนึงเป็น Veyron คันนึงเป็น Chiron คันนึงเป็น Centodieci คันนึงเป็น Divo อีกคันนึงเป็น Lavantunva ถ้าเขาไม่ได้ล็อกเอาไว้แบบนี้เหมือนกับที่ Koenigsegg ไม่ได้ล็อกนะครับ เราสามารถเข้าไปถึง Bugatti Bolide ได้ง่ายกว่า เพราะว่า Bugatti Chiron กับ Bugatti Veyron เนี่ยมันมี variation เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Chiron ตัวธรรมดา Chiron Sport Chiron ตัวครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปี Chiron Launch Edition Chiron Super Sport สามร้อย Plus Centodieci ก็มี สอง คัน ส่วน Veyron ก็มีทั้ง Veyron ตัวที่เป็น Super Sport ธรรมดา แล้วก็เป็น Veyron Vitesse ที่เป็นเปิดประทุนหูมันเยอะมาก ถ้าเราสามารถลงได้หลายโมเดลนะครับ กิจกรรมนี้อาจจะไม่ต้องเติมเงิน แล้วก็อาจจะได้ Bugatti Bolide มาก็ได้ ต่อมาครับ ก็จะเป็น Holiday ครับเขาจะแจก Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า ตัวที่เป็น Elite Tuner Car มาให้นะครับ คือเราเข้าไปเล่นเราก็จะได้คันนั้นมาในสนามที่ สามสิบ และในสนามสุดท้ายเขาจะให้ Liberty Walk Chevrolet Huracan Coupe มาด้วย รายการมันอยู่ เจ็ด วัน แต่ว่าบ้านเราคงไม่ได้หยุดด้วยหรอก <laughs> ก็จะเริ่มช่วงธันวาคมวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ส่วนเรื่องของรางวัลยังไม่ได้เปิดเผยนะครับ ที่น่าสนใจนะครับคืออันสุดท้าย Silver Key Crate Silver Key Crate คือกล่องกุญแจเงิน ปกติกล่องกุญแจเงินเนี่ยมันจะ random รถตั้งแต่ หนึ่ง ดาวถึง ห้า ดาว แล้วก็ใช้ทีละ ห้าสิบ ถูกไหมครับ อันนี้จะเป็นกล่องใหม่นะครับ มันจะ random สาม ดาวถึง ห้า ดาว นั่นหมายความว่า Silver Key Crate เนี่ยมีอัตรา drop เท่ากับกล่องกุญแจทองเลย แต่มันใช้กุญแจเงินในการเปิดทีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอก ถ้า Golden Cup มันเข้า แล้วกล่องกุญแจทองมันเปิดได้รถคันไหน ไอ้กล่องนี้เปิดได้รถคันนั้นเหมือนกัน มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี royalty เหมือนกันเป๊ะนะครับ กล่องนี้เนี่ยช่วยชีวิตเราไว้ได้เยอะเลยสำหรับคนที่อยากได้รถและรถนั้นมันดันอยู่ในกล่องกุญแจทอง แต่ไม่มีกุญแจทอง เพราะกุญแจทองมันหายากมาก แต่ถ้าหากว่ามันใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กุญแจเงินเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่ากุญแจเงินเราหาได้เรื่อยๆ มันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราไม่ต้องใช้กุญแจทองในการเปิดหารถเพื่อไปเล่นกิจกรรมก็ได้ แต่ถ้ามันมาเป็นกล่องโง่ๆอย่างเดียว สมมุติว่า Golden Cup เข้าหรือรถกิจกรรมเข้า และไอ้กล่องกุญแจเงินกล่องเนี้ยกุญแจเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย มันไม่ยอมมี royalty หรือไม่มีโอกาสคูณ สิบ คูณ ยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างไร้สาระเหมือนกันนะ คือคุณจะเอามาทำไม ในเมื่อเปิดหารถแล้วมันไม่ได้รถกิจกรรม สุดท้ายนะครับทางขวามือคือ list รถใหม่ที่ยืนยันแล้วว่ามันจะเข้ามาในรายการอะไรบ้าง คันแรก Newing Alpine Audi อาร์ เอส อาร์ เอส อาร์ จะเป็นรถของรางวัล Crew Milestone ยี่สิบ ล้าน ซีซั่นต่อมาจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ Competition และซีซั่นสุดท้ายที่เขาเปิดเผยมาก็เป็น Ferrari เอฟ เอส Spider ส่วนสำหรับ Prestige Cup ที วี อาร์ Griffith คันนี้เป็น Prestige Car ที่เรากันจะได้เล่นในอาทิตย์หน้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรามาดูซีซั่นที่ หนึ่งร้อยสิบแปด สิบเก้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบ กันเลยครับ ก็เป็น Bentley Continental จี ที Convertible คันนี้เป็น Tier ห้า ห้า ดาว ซึ่งมันเป็น Tier ห้า ห้า ดาวที่วิ่งช้าที่สุดนะ ต่อมาจะเป็น Alpine เอ หนึ่งร้อยสิบ Alpine เอ หนึ่งร้อยสิบ เป็นรถ tier สอง เคยเข้ามาเป็น Prestige Car แล้วครั้งหนึ่ง เมื่อนานมาแล้วคือเข้ามา ปีกว่าแล้วล่ะ ก็น่าจะเกินปีไปแล้วล่ะ ส่วนอีกคันนึงก็เป็น Aston Martin ดี บี เอ็กซ์ คันนี้มันเป็นรางวัลของ Crew Milestone มาก่อนนะครับ แล้วก็เอาเข้ามาอยู่ใน Prestige ถามว่าใน สี่ คันนี้คันไหนมันน่าสนใจบ้าง ผมบอกเลยว่า ที วา Griffith น่าสนใจอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง จะเป็น Alpine เอ หนึ่งร้อยสิบ ส่วนไอ้ Bentley Continental จี ที Convertible กับ Aston Martin ดี บี เอ็กซ์ คันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ Evolution Cup Evolution Cup คืออะไร บางคนไม่เคยเจอมาก่อน Evolution Cup คือรายการแข่งที่เขาจะให้เอากุญแจทองไปเปิดหารถที่มากับกล่อง จะมี Royalty อยู่ประมาณ สิบ ครั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ สิบ ครั้ง คือถ้าเปิด สิบ ครั้งแล้วก็จะได้รถคันนั้นแน่นอน ทีนี้รถที่ออกจากกล่องมันจะเป็นดาวเหลือง ให้เราเอารถคันนั้นมาแต่งแล้วไปวิ่งในรายการ Evolution Cup หลังจากที่เราวิ่งชนะสนามนั้นครบแล้วนะครับ เขาจะให้รถรุ่นที่มันใกล้เคียงกันกับคันที่เราไปหยอดหามา หรืออาจจะเป็นคันเดียวกันเลยก็ได้ มันจะแชร์ stage หกร่วมกันนะครับ แต่คันที่เราได้มาเป็นรางวัลของ Evolution Cup มันจะเป็นดาวม่วง และมันจะวิ่งเร็วกว่า Evolution Cup ที่กำลังจะเข้ามานะครับก็มี M-Gen จี ที Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ แล้วก็ Lamborghini Huracan เอส ที โอ รถที่มีอยู่ในเกมแล้วสามารถไปทำ Elite Custom เพื่อเพิ่ม Fusion Part แล้วก็แต่งลายแต่งล้อแต่งอะไรได้ เพิ่มมาคันหนึ่งก็จะเป็น Varis Honda Civic Type R ต่อมาก็แน่นอนครับ Super Car Science Bugatti ก็จะมี Bugatti Bolide อันนี้จะเป็นรางวัลสุดท้ายนะครับ แล้วก็ Bugatti Divo ที่ผมบอกไปคือมันจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นดาวเหลือง Lexus Flash Event Flash Event เป็นกิจกรรมเติมเงินนะครับ ก็คือเอาเงินไปซื้อรถมานั่นแหละ แล้วก็ไปวิ่ง แล้วก็กล่องของรถคันนั้นมันก็จะเป็นเงินจริงหมดด้วย Flash Event เป็นอีเวนต์สำหรับสายเปย์ที่ค่อนข้างจะทรงประสิทธิภาพนะครับในการหารถคันหนึ่งเพราะว่า Flash Event มันเล่นง่าย ก็คือซื้อรถมา stage หกก็มีให้พอสมควร แล้วก็มีกล่องให้เปิดสำหรับคนที่เล่นมาไม่นานแต่อยากมีรถ tier ห้าหรืออยากมีอะไรแรงๆนะครับเล็งไปที่ Flash Event ถ้าเราชอบรถคันนั้นแล้วรถคันนั้นมันแรงพอเราสนใจ เราไปซื้อแล้วก็ลงทุน สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาท แล้วก็จะได้รถดาวม่วง stage หกครบทันทีเลย แต่เท่าที่ผมดูมานะครับ คือ Lexus แอล เอฟ เอ มันไม่ได้แรงขนาดนั้น มันไม่ได้วิ่งต่ำกว่า เจ็ด วิ คือมันวิ่ง เจ็ด วิกว่าๆความน่าสนใจมันก็อาจจะดูแบบน้อยลงไป เพราะว่าเป็น Lexus ด้วย เป็นแบรนด์ใหม่ Fusion Part ในเกมยังไม่เคยมีมาก่อน เพราะฉะนั้นมันแต่งยากมากๆ ถ้าเทียบกับ Flash Event ที่ผม refer ถึงบ่อยๆ คือ เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale อันนั้นดีกว่าเยอะ ทรงประสิทธิภาพมากกว่าเยอะ รถแรงกว่า Fusion Part หาง่ายกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าชอบก็ไปซื้อมาเล่นกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมไม่อยากจะเอาคลิปที่ผมโพสต์ลงไปในกลุ่มนะครับ มารีวิวเป็นรถให้เห็นคันจริง เพราะว่าถ้าผมเอาคลิปนั้นลงมาเนี่ยผมต้องไปอ้างแหล่งที่มาให้เขาอีก ผมขี้เกียจจะไปอ้างแหล่งที่มาว่ามันมาจากไหน เพราะฉะนั้นผมได้รูปนี้มาครับ มันก็จะเป็นรวมรูปรถใหม่ที่กำลังจะเข้ามา บางคันก็รู้แล้วว่าเข้ามาแบบไหน บางคันก็ยังไม่รู้ บางคันผมก็แอบไปดูแล้วว่าค่า dyno มันประมาณเท่าไหร่ ทีนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังแต่ละคันเลยครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เอาเท่าที่ผมรู้นะครับ คันแรก Bugatti Bolide คันนี้เป็นรางวัลของ Bugatti Science ที่กล่าวไปข้างต้น แน่นอนว่าค่า dyno อยู่ที่ หก จุดเก้าถึงสอง และถ้าไม่มีการ buff ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ลักษณะนี้มันไม่ใช่รถที่เร็วที่สุดในเกม แต่วิ่ง หกจุดเก้า เนี่ย ถ้าใครอยากได้และหา stage หกให้ครบได้นะครับ มันก็เป็นรถ tier ห้า ที่วิ่งได้เร็ว แล้วก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว แล้วผมมั่นใจว่ามัน beat ค่า dyno ได้เยอะด้วย ถ้าไปจูนแบบ beat ค่า dyno นะ แม่จูนแบบเร็วสุดนะ คันต่อมา Bugatti Divo เป็นเวอร์ชันดาวเหลือง อันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็ยังไม่รู้ อันนี้ Lexus แอล เอฟ เอ นะครับ คันที่ สาม เป็น Flash Event ส่วนคันต่อมา Huracan เอส ที โอ คันนี้เป็นรางวัลของ Evolution Cup เราต้องเล่นคันขวาก่อนนะครับ คันเขียวไปเปิดหามา Huracan เอส ที โอ และเอาคันนี้ไปวิ่งจนจบกิจกรรม เราก็จะได้ดาวม่วงที่เป็นคันฟ้า Huracan เอส ที โอ มีค่า dyno อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า คันขวาสุดคันสีชมพู ซี เอส Radiator Spider เป็นรถยี่ห้อ Spyker มีอยู่ในเกมแล้วคันหนึ่งเป็นเวอร์ชันที่ไม่ใช่ Spider อันนี้เป็นดาวม่วง ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันจะเข้ามาในลักษณะไหน เพราะว่ามันไม่มีดาวเหลืองด้วย บรรทัดที่ สอง คันแรกสุด Evolution Coupe แล้วก็ Evolution Coupe ที่เป็นดาวเหลือง สอง คันนี้ถ้ามันมาคู่กันแบบนี้ ถ้ามันไม่ใช่ Evolution Cup มันก็เป็นรางวัล Milestone คันที่ สอง คันที่ สาม Evantra Mini Cavalry เข้ามาในเกมครั้งแรกเป็นดาวม่วงเป็น Flash Car นะครับ วิ่งประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ กว่าๆนะ ส่วนไอ้สามคันขวามือเนี่ย แถวที่ สอง นะครับ ไม่รู้เลย ไม่มีข้อมูลบอกมาเลยว่ามันจะเข้ามาในลักษณะไหน ส่วนบรรทัดที่ สาม Newing Alpil อาร์ เอส อาร์ เอส อาร์ สองคันนี้เป็นรางวัล Season Prize แล้วก็ต่อมาด้วย เอฟ เอ Spider ก็เป็น Season Prize เหมือนกัน ส่วนคันต่อมา M G จี ที เอ็น เอส เอ็กซ์ คันนี้มีอยู่ในเกมแล้วนะครับ จะเป็นรางวัล Season Prize คือถ้าใครเคยได้เวอร์ชันดาวเหลืองจากรางวัล Crew Milestone มานะครับ มันจะเป็นคันสีส้มๆ ผมเดาว่าถ้าใครมีอยู่แล้ว เหมือนผมผมก็มีอยู่แล้วล่ะ เราสามารถเอาเข้าไปเล่นใน Evolution Cup ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเปิดหาใหม่ อันนี้คือเดานะครับ คันต่อมา เซเว่น เอททีน Cayman จี ที โฟร์ คันนี้เป็นรถคันใหม่ ผมเดาว่าเป็น Prestige Car แต่ยังไม่รู้ว่าจะเข้ามาในซีซั่นไหน สาม คันแรกบรรทัดล่างสุด Toyota จี อาร์ Supra Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ แล้วก็ Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า สามคันนี้เป็น Elite Tuner Car ทำ Elite Tuner เต็ม มันจะเป็น ห้า ดาวม่วง แล้วก็ สอง คันสุดท้าย บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ Competition จี เอททู ก็จะเป็นรางวัลของ Season Prize ก็หมดกันไปแล้วสำหรับข้อมูลที่ทาง ซี เอส อาร์ Racing ทู เขาได้เปิดเผยมาใน patch สองจุดหนึ่งเจ็ด มีกิจกรรมที่น่าสนใจอยู่หลายกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Elite Tuner ซึ่งตัวผมเองก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดี แล้วก็กิจกรรมของ Supercar Science Bugatti ก็เป็นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ